อยู่บ่แม่ ของเราถือว่า เมื่อหนีบ่ เมื่อเรา
ในเว็บ
ในเว็บ
เมื่อแรกเขาก็โอน
เอาดาไป เออได้ บาท
ห้าสิบผู้น่ะ
เอ็มก็สองร้อย
เอา
เขาทำไมไหวเนาะ
แกประเดี๋ยวเราคือไปจับก็เป็นตะเข้มจ้ะ
เข้มมือไหนไม่ว่าว่าแซ่บ
เข้ม
ผู้แก้วยาวมันครับ
บุ้ย มันบ่ใส่บักขามมันสมมันเข้มคือหวาน
บีบบักหน้าใช่
แม่เสียเศร้าบาท กระเจิม ที่ว่า
ตามอีกบ่ไม่
คนละผู้คนละผู้น่ะ
อันเฮ็ดไปคือจังไง เฮ็ดไปคือจังไงอยู่มันเฮ็ดนะ แล้วก็ไปแจก
ของหวานน่ะดิของหวานอย่างพี่ ของหวานน่ะ
โอ้ยสุกของหวานของเหวินเลยมันแหงหวานกัน
ปลาเกี๊ยวนี่มันกินเกี๊ยวบ่ ของหวานน่ะดิของหวานอย่างพี่
ห้าบาท
ของหวานน่ะ
โอ้ยสุกของหวานของเหวินเลยมันแหงหวานกัน
จำหาได้เท่ากี่ไปนี้ ขอใส่แค่ไปล้าน
<laughs>
ใส่เรียกว่าอีเด้อยาสา
บ่เหลือคุณนั่งรวมหมดเลย
ไม่ต้องเล่นค่ะ
ย่างของย่างของฟรีละมาเอาไปจังเข้าเดี๋ยวก็ซื้อเขากูจะเสียย่างกูเสียอยู่
โอ้ย
สารเลยลบมันตีมา แม่ถูกก็คือนะ
บ่แม่ก็ซื้ออยู่นั่นแม่ก็ซื้ออยู่คุณมาขายแม่ก็ซื้ออยู่
ไปไปสแกนเปย์
บักงอกคนกินอยู่ ต้นทุนบ่แพง
เอาของใครไปสแกน
เบิ่งอีนางโคกับสาย
ใครก็เอาไปดิ
รอรออยู่
เออนี่แหละมันบ่ออกจากกันเนาะ
ซื้อเชือกไปด้วย
ทำไมยิ่งมองยิ่งเตี้ย
แต่คนไปสุดลูกละ
พูดกับสร้างก็ต้องเอาออก
ชื่ออะไรวะ
สุนทร เขาส่งสติกเกอร์แต่ว่าของพ่อไม่ติด
นี่ไง
อ่าใช่
ไปไปครับพี่สวัสดีครับ
ไปไม่ตำ บักพริกพ่อบ่
ผู้ใดไปกิน
บ่พ่อไปเอาหุ่น
ผู้ใดไม่กิน
ตามบ่มันมาบ่บักแหล่
บ่มันบ่มา พวกนั้นบ่มา
พี่อายเดี๋ยวมาท่านกินอยู่
มันเสืองเลย
เอาไม่ขอยเบิ่งกันนะข่อยพูดเบิ่งกันนะ
สวัสดีค่ะ
ข่อยจะไปสวัสดีหรือ
ขอบคุณนะคะ
โหเผาป้า
เขาเขาชื่ออะไรนะ
มาเยอะใช่
ภาษาอังกฤษเขา
สุนทร
คุณสุนทร ขอบคุณมากค่ะ แข็งแรงแข็งแรงจ้า
ค่ะถึงใกล้ค่ะ
ดิวจัดจัดบอกหัวใจว่าแม่น้องบ้านแกแหงบอกว่าเก่งเด้อจ้า ภาษาอังกฤษแม่น้องบ้านแกแหงบ่รู้เรื่อง
ผู้ใดคือว่าเด็ก
ผู้ใดผู้เสียไล่แบบอ้วน
ภูผา Channel แม่น้องบาสสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะภูผา Channel
ภูผาไปกินตำบักหุ่งร่วมกันเด้อ
จะมากินตามบักฮุงน้ำกัน
อันนั้นไลฟ์สดบ่
เออไล่สด
นั่งใส่ นั่งก็ไปนั่งที่หลัง
มาอยู่ทงซื้อๆดอกค่ะจัดงานเลี้ยงตำบักฮุงกันซื้อๆแม่นยาวกับยาว
เดี๋ยวนี้ก็ล่างผิดจังหวัดโคกสองนะคะ
โคกแรกเบิดไปแล้วเหลือโคกสองสวัสดีค่ะ
จัดงานอย่างน้อครับ
เรื่องสาธารณเป็นสวัสดีค่ะ
สังสรรค์กินตำบักหุ่งกันครับ
อันสันอัน ลูกชายผู้ที่สองแขวเกิด ลนมาเจ็ดปีแล้ว
สังสรรค์ถือหวยกันจ้า
สุนทร
ห้าบาทจ้า
ลุง แข็งแรงภูผาดีครับ
หาบาทเขาจ้างคนหนึ่งขาดทุนอีกจ้า
ไม่ของ
มวนอยู่ครับมวนอยู่ครับ
มวนค่ะค่ะ
แซ่บแซ่บพร้อมร่มเย็นดีพร้อม
อากาศก็ดีดีอยู่บ้านเฮาอากาศแบบดีค่ะลมแบบแห้งบ่ต้องใส่พัดลมยากเลย อากาศแบบดีแห้งค่ะ มาอยู่ทงอยู่ทางสิล่ะค่ะ
ไปให้น้องนั่งด้วย
อันนี้ปลาอยู่ในสาเลยนี่ค่ะ ปลานิ่นในมาสองว่าหันไปตกมาสองตัว
อันนี้เขาเอิ้นปลาหมอค่ะปลาเข็ง อันนี้เขาเรียกปลาขี้เดือดค่ะปลา
นี่ยาแววมาปลูกหรือไม่
เดี๋ยวมันก็ขึ้นยาโหดน้ำหลาย
อืมยังมาแล้ว
แซ่บแซ่บเด้อครับผม
จ้า
จ้า
ๆนั่งในโฮมนั่งในโฮม
มันแดดในโฮม
หิวข้าวค่ะไปแย่ไข่มดแดงมาแล้วกะเพราะกันมากินส้มตำกันค่ะ
ที่ไหนบ้าง
กินได้ เหี่ยวเผากินแบบหลาย ให้มันยังได้บ่น่ะ
เจ๊เอากับแม่เก็บนาช่อง
เออ
อีหยังก่อน
อันผู้เสือได้ไล่แหละเรามั่นตัวเนี่ย
สิขอเรียนไหนล่ะค่ะก็เลยกินหลาย
กินเพื่อลูก
เมื่อไหร่กินแต่ทุเรียน มันก็เลยอ้วน มันบ่อ้วนนะมันเขาอ้วนน้ำทุเรียน
ตำเพื่อผมเด้อครับ เดี๋ยวแวะไปครับ ครับผม
จ้า จ้ามายินดีต้อนรับค่ะ
ไข่มดแดง ไข่มดแดงกับไปแง่เองจ้ะ
กูไปแง่แก่มันย่างบ่หอดยังค่ะบ่แง่แบบเป็นลม
แดดก็ฮ้อนแต่ว่าอากาศก็ดีค่ะลมแห้งค่ะ
มันฮ้อนแดดลูกมานั่งพี่มานั่งพี่นี่มานั่งถามแม่นะ
โอ้เบียร์นี่ไอติมแสดงว่าเขาไปไง หัวมันจะจม
อ่ะมือมีอยู่เด้ รถไอติมแลนมาอยู่เด้ไม่ เอาตำบักพริกพ่ออยู่บ่นี้ ว่าไปเก็บบักพริกมาอีก
อยู่ใส่ยัง
นั่นเด้ต้นของเฮาอยู่หั่น
มวยมานี่เร็ว
จะใส่กี่เม็ด
มาได้จิมามาได้ช่วงลุงนี่ นี่ได้หลาย
นั่นนั่นยึดตัวนี้นะตัวแรก
มาลองเพลงมาดิ
เออมันหนอค่ะเราเก็บมาลอง
อืม พอดีไม่ย้ายกับเต้นน้ำกัน
ในแง่บุญแก่งคุณยายบ้านมูเก่ามัน
มันว่าเจียนมันไม่ทนถึงว่ายาวนะ
อืม
ไงเราก็หยา
ไม่ย้ายละว่า
มวน
เปิดเพลงมวนขากแท้ว่าซั่น
เราไปเขาลูกเอิญเขาว่าปาก ไปเอิญแล้วมันเขา
เราเมา
เมา เมานอนครับ
ไปสิกูไม่ได้
ครับบ่ ครับบ่
พอมึงแล้ว
สุดที่รักกันได้
ที่รักก็สิว่า ให้กูหายพูดแล้วพ่อตาดอกแล้วมาแล้วมันกินเบียร์ เอาเบียร์เราไปดูหายใจไม่ออก นาปั้น ถ้าสังกระจายนะนาบุตร อาจจะเศร้าได้
ตอนตำรวจมา ตำรวจกับอุ้มลุมอุ้มลุมอยู่
บอก
แล้วก็ใส่แว่นตาดำแบบเท่ว่าน้องก็นอนอยู่เปรแล้ว
บ่จากว่าเบิ่งกู
น้องที่นั่งมางาง
ไปเรื่องกินแห้งเสียเอาไข่มดแดงสักบาท
แดงเลยแต่ยี่
บ่สวยไงแน่มาจากบาท มดแดง ที่คนฝากซื้อบ่ ขนาดใส่เสียสอง มันห่อนหลายไม่ไรอ่ะ
ไม่กินได้บ่ละไปหลายเลยเอามาใจอยู่มา มาใจบ่ข้าวเขา
เผ็ดดีนะพี่ไม้เมื่อกี้
แต่เผ็ด
มันลวกก็อย่างนั้นนี่
มันลวกเพราะว่ามันห่อน
แดดมันร้อน แต่ว่าแดดมันลมดี
ไรส่วนผู้สาวตำหงแบบงาม
เออสาวตามบอกพู
ผู้สาวลูกสอง
มือตำมือตำบักหุ่งกับมาจากประเทศนอกฝรั่ง
ผู้จากเกาหลี
มาจากเกาหลีค่ะ
มาจากเกาหลี
พ่อบินก็เลยกลับมาอยู่บ้านเกิดค่ะ
ดูใบไผ่
ร้อนมากเลยไม่เหมือนที่ประเทศ
ดูใบไผ่
เลย
มาเห็นกางเกงดีๆ
ฮัลโหล
เอ้ย
เดี๋ยวมันจะไปเรียนนานยุทธศาสตร์ โบบันไปดูสิ
เอาบ่มีกระเทียมเลยอ่ะ
ให้ให้ปูไอ้ปูบ้างทองไอ้เนี่ยโอ้ยกี่เพชรที่แม่แง่ลูก
อันยังกะเซียว
เดี๋ยวเรียนได้
บอกตำ บอกตำว่า ตามบอก
ให้น้องเรียนพร้อมให้น้องถือไปซื้อยาแพง
สวัสดีค่ะ
เดี๋ยวมาแรงแดดอ่อนๆก็สิไปเล่น
จะไปเอาเดี๋ยวยาเห็ดให้เดี๋ยว
Channel
น้
เสียงมันเดี๋ยวยาเห็ดให้
เอาบ้านนี่มาฝาก
นี่นี่หนูเฮ็ดให้อยู่นี่
นี่นี่ลูกลาลูกลา
ครับครับผม
ลูกลา นี่อีหล่ะเอาค่ะ
คุณค่ะสู่สู่เด้อครับ ขอบคุณค่ะ
นี่เขาหมวยสีงาม สีฟ้ากับสีชมพูมาบอ
เอาเอานี่ เอาถุงออกเอาห่อแก้วไว้เนี่ย มันหลายสิได้สิได้ใส่กันเนี่ย
เอาใส่อันนั้นนะ
คุณบ่ยาว่ายังแก่ไว้ แก่แล้วก็บ่ว่ากินแก้ว
เสียบ
มันว่าบ่แซ่บ
เอาใส่อันนี้เดี๋ยวยา
ไป
ปลาแดกน้ำปลา
หนูไปถือเล่น
คุณปลาแดกเด้
มีดแบบนี้ยัน
กินพริกแบบ
พุ่มพุ่ม
มีน้อยกับ
คันหนูคลองนี่คลองนี่มันเจ็บได้นี่เป็นยัง
มีดอัน มีดแก้วน้ำมาเนี่ยนะ แก้วหน้าหมา
สามล้านดวงใจ
แก้วผู้ใดนะแก้วยายต้นบอก มันเห็ดเข้มโคตรบ่ใส่ก็ยัง
อืม
มันต้องงานบักขาม
ขอบคุณสามล้านดวงใจเด้อจ้า ที่มอบให้แม่น้องบาส
ไม่ตามดีนะไปทั่วโลกได้เนี่ย
แม่น้องวาดคือเอาดีนะ
ตอนนี้คนรับชมสามล้าน
ขอบคุณด้วยค่ะโอกาสหน้ามาเด้อค่ะ
เอาอยู่ผุนญี่ปุ่น
ปลาแดกน้ำปลาชูรสยุคุณ
บ้านดงแคนใหญ่ผู้ใดสิแวะมาสิแง่ไข่มดแดงให้กินซื้อปิ้งไก่ให้กินจ้าม
ปิ้งไก่บ้านแม่น้องบาสแซ่บแซ่บเด้อจ้า
ขึ้นชื่อค่ะขึ้นชื่อ
แต่บ่มีหนูก็สิกินกับเกลือค่ะ
ขึ้นชื่อปิ้งไก่บ้านดงแคนใหญ่จังหวัดยโสธรค่ะ
บ้านดงแคนใหญ่ค่ะ
บ้านแค้นใหญ่ปิ่งไก่แซ่บ
ไม่หวานนะคะนังคุอีไก่ย่าง
คุยอิดไก่ย่างนะคะ ไม่เอาบัตรไปสแกนเอาเงินให้แม่พอแม่
อยู่กับแมวเนี่ย
บ่บัตรแม่อยู่นี่จะเอามาได้คนร้อยหนึ่งสแกน
ว้าย เอ้ยลม
สวัสดีค่ะแม่น้องบาส
ลมคักลมแน่
เจ๊ฟ้า
อืมลมแบบ
เอาห้องไปนั่งเลยอยู่ไหนเข้ามา
ขนาดใส่เสื้อแขนยาว
สวัสดีค่ะ
อ่าสวัสดีค่ะ
รถไหน
เอ
สวัสดีค่ะ
กลับบ้านด้วยเหรอ
นะคะที่เข้ามารับชมช่องของแม่น้องบาส
นานา นานาจะด่ากลับบ้าน
สวัสดีค่ะเจ๊ฟ้าสรรหาเรา เราอหย่างอ่านกับพ่อรู้เรื่อง
สรรหามาเล่า
ขอบคุณหลายๆด้วยค่ะที่แวะเข้ามาให้กำลังใจแม่น้องบาสค่ะ
อ๋อ แม่งว่ากินย่างเดียวอ่ะ
บ่ายสามแล้วเหรอ
มา เอาพ่อไปตลาดด้วย
อยากขายของก็ไม่
เออ ที่รักขายของเมียมาแย่ไข่หมดแดงดีแล้ว
ฮะ
อะไรกับมันเหรียญ
เหรอ
เมียว่าได้ไปเล่นไพ่ใส่เนาะเมียมา
ฮะ ว้ายอีหยังล่ะ
ยุทธงยุทธาซื่อ
รู้บอก
ว่าเป็นหยัง อย่างเงี้ย
สวัสดีทุกคนค่ะ
เดี๋ยว
สวัสดีพันห้า
ต้ม
ขอบคุณผู้รับชมสี่ล้านคนค่ะ
ร้านดวงใจ
สี่ล้านคนเข้ามา
อืมต้มมากเลย ได้เจอได้หรือยัง
อืม
ได้เจอยูทูบ
อ่า
คนเบิ่งหลายอยู่เลย
ห้องกันมีสี่คน
สี่ล้านสี่ล้าน
สี่ล้านดวงใจ
ทางอยู่ห้องหลายอยู่
มาค่ะมากินส้มตำน้ำคันค่ะจุฬาพรตลอน ทั่วจ้า
อืม
ภาพและเสียง ตำส้มตำน่ากินมากเลยค่ะ <laughs> มากเลย มาค่ะมากมากเลยจ้าแซ่บๆค่ะ
มาเด้อผู้สาวเกาหลี
จวดจ้าค่ะสาวเกาหลีมาตำของหุ่งให้ยากิน
งานเสียมันสมมันเข้มมั้ง มันหันมันสมมันใจไปก่อนมันเข้ม
โอเค
จนเห็นยิงบัง
ฮัลโหล ฮัลโหลเตตำบักหุ่งภาษาเกาหลีกันว่าหยัง
อะไรอ่ะป๊อกป๊อก
ได้จุลนั่นไม่
ใช่ของน้าบอกว่า
หน้าเหมือนหรือว่าแม่นบอก
ไม่น้อยเดียวบอก
เอานี่ เอานี่ปนอย่างไม่เอาอยู่ด้วย อืม
แม่น้องบาสอย่าแลบลิ้นยาวเลย
เหลืออยู่สี่ร้อย สี่ร้อยยี่สิบบาท
เออไปกับไปแลกกับไปแลกไป
แลกอะไรบ้าง
ไปกับน้องนะ
แลกอะไรนะ
เป
เอาซื้อเสียกมาความเสียกล่ามง่วน
ร้านติ๋มอ่ะ
พี่เด้อของหวานสู
เอานั่นเดี๋ยวร้านไอฟอนกับมีเดี๋ยวมันจะว่าถือกว่าไหวอยู่
ร้านผู้ใดลูก
มองไหน
ร้านอันสมบูรณ์การเกษตร
โอ้
ถนอมการเกษตร
ถนอมร้านไหนยัน
ร้านเมื่อกี้เคยโจ๊กมันเปิดด้วยมันเก้าแมน
แต่ก็ละ
โอ้
มันจะพูดแล้วคนไหน มันมีเบิดเลย
เออเอาหน่อใหม่มาใจ
ใช่บานแบบเพชร
ปวดแขนนั่นน่ะ
กูก็ปวดแขนตัวเลยแย่อยู่ พูดกันนะตำฮงเกาหลีนี่
ไม่นั่น หน่อใหม่มือโจกเอาด้วยรถ
มันห่อนไหมยัง
ห่ออยู่
มาช่วยตักเอาใช่ไหม
ป้าขึ้นได้หลายเห็นไหม
ไปลูกยามาไหลมันจะพ่อแก
เอาว่าโลดมันหลายอยู่ดอก
แกงมันแห้งซ้ำ
มาเด้อจ้ามากินใครอยากกินส้มตำมากินเด้อจ้า
อันนี้แบบหัว
มาเด้อจ้านี่ ต้มหน่อใหม่ต้มไม่ไหม้แล้วจ้านี่
มันหอมดีนะ
นี่ต้องบาท
เอาแก้มกัน
น้องบาสก็เป็นบ้าวแล้ว
ต้องบาทเป็นเบ้าแล้ว
น้องมาต้องเอาหมวกออกค่ะ
กินน้ำเนี่ยค่ะวันนี้
นั่งเขาเกาหลี
มาค่ะผู้ค้าแนวกินน้ำเลยครับมาจ้ามาจ้ากำลังแซ่บแล้วจ้าจวนเลยบัดนี้ อืม เอาใหม่
คุณว่าท่านไปผล
หน่อไม้ปีหนึ่งได้กินแล้วค่ะ
มาแรงไปคำคำ
อืม
ไม่เงี้ยวไป
ต้มน้ำใหม่แง่ไข่หมดแดงค่ะ
คุณเด้อสวนไทย
ไข่มันแดงหลายอยู่กับบ่มันพวกหอยกินมันคนบ่หลาย
คุณสวนไผ่จ้ะหน่อไม้ได้เก็บกินแล้ว
ไอ้ไปซ่ามันหลายอยู่ในนั่นเด้
อยู่ข้างหลังผุนค่ะสวนไผ่
หลาย โอ้ยบอกว่าคือ
มื้อนั้นหนูไปแง่หนูกับบ่กินนะ
หวานกรอบ
เป็นหยัง
บ่กินบ่เป็น
เอาอีมา
พอยังน้ำคือบ่ไปเอาน้ำใหม่ไผบานมาใครอยู่สิมึง
เอาไปบ่
หน่อไม้บงหวานหน่อไม้หวาน
อืม
มาถึงเป็นเจ้ามือ
ก็กินแล้วในมื้อนั้น
เอาอย่างล่ะ
มีด
อืม
อ่ะ มาเบิ่งต้มบ่ปุ๊
บ่
อยากกินสดเลยอย่างกับอ้อย
กินดิบ กินสด
อากาศก็ร้อนอยู่จ้ะแต่ว่าอยู่ทงมันหังลมดีค่ะ
อากาศก็ร้อนอยู่ค่ะแต่ก็เย็นอยู่ค่ะ
อากาศร้อนค่ะแต่ว่ามันอยู่ทงแล้วมันร่มค่ะ
มันลมมันบ่มีไอ้บ้านบ่มีหยังบังมันก็ลมมันก็เลยบ่ร้อนนะค่ะ
อ่า
เป็นอะไร
อ่า
เป็นหยังลูกเป็นหยัง
อะไร
เป็นยัง
ไม่เอาขนมจีนอีกวะนี่ เอา
เดี๋ยว น้องหยอกไว้จากบ่
บักพริกแบบเผ็ดนะ
มึงบ่จากบ่น้อง หืม แบบเพชรบ่บัด
เขาบ่มีสอนเลย
นี่อยู่ตอนนี้อยู่ในตู้ปันสุกเขา
แต่เขา อยู่ห่างไปเขาจะนอนเขา
เอาตู้ปันสุกมานะ
ไปละตู้ปันสุกก่อน
อ่าตอนนี้ อยู่ในงมหัน
พี่น้องไอ้
จ้าดีคักเย็นคักได้มาอยู่ทง
โอ้
อยู่นี่
เสียงอยู่ไสวะ
มาจ้ามากำลังแซ่บค่ะสุภาพรตลอน
กินเพื่อแน่เด้อแม่น้องบ้าน
ตัวกินเพื่อแน่เด้อแม่น้องบาสจ้ามาจ้า
ผู้ใดล่ะ
กำลังแซ่บเลยค่ะ
สุภาพรกันนั่งย้อนนี่ สาวเกาหลีซื้อสุภาพร
เป็นพญาเคนพญาเคนขายของไปเรื่อยๆเด้อพญาเคน แต่พญาเคนเบิ่งเอาดิแม่มึงเอ้ยบ่
สวัสดีค่ะปลายฝนแซ่บแซ่บจ้า
ไปตัดเพจ
อืมตะแกรงแซ่บเนาะไหม เบียร์กับเบียร์เอ้ยตำกับเบียร์ไป
ตามเขาเบียร์แซ่นะมา
มาเข่าไปนะ
ใส่
นี่เหรอ
เอ้ยเอาไปนี่ก็ได้
นี่ต้นนี่กูว่าจะไปตัดมือน่ะนะเนี่ย
เนี่ย
นี่มึงที่ต้นนี้ปลูกน่ะ
มีอันอีพุกอีหลอกความ
อืมต้นบักง่ายนึงน่ะ
ใส่ เอาเอาได้ตัวนี้
มันเอามาได้มันแก่แล้ว
หากินยากแล้วเด้ค่ะอีพุกอีหลอกซุมื้อนี่
ไปงานน่ะ
นี่ต้นยาวๆใหญ่ๆนี่ต้นนี้ปลูกแหม
มีสองสามต้นอยู่เดี๋ยวแกงใส่หน่อไม้จ้า
นี่มันหน่อยเด้อลูก นี่มันหน่อยเด้อนี่ตะกี้มันไง
เอ้ย
โอ้นี่บ่นี่
นี่ต้นใหญ่ๆนี่นะ
งามๆเนี่ย
เออ
เอาไปโอ้ยมันแก่แล้วบ่กินมันต้มบ่ได้แล้วมันเป็นนอเป็นแนวซะ ขนาดแม่ใส่เสียแม่แดงแม่ห่อน
เอามานอนเดี๋ยวท่าน
อืม
พี่ไอ้จะเอามาได้หลายแล้วน้องใหม่
ไอ้น้องใหม่นะจิ้มแล้วหวาน
ยิ้มใหม่ดีกว่า
เดี๋ยวขี่กับมดไปลักนี่บ่เหลืออย่างไร
อืมทิ้งมีดไหม
ทิ้งมีดให้พอ
เอามากินแน่บอก
ในไผ่บงไผ่หยางไผ่ไผ่อันนี้ไผ่หยางคืน
แม่นว่ายัน
ไผ่บงหวาน
ไผ่บงหวานเพชรน้ำผึ้ง
เอามาซิมเบิง
กินดิบได้เลยจ้ะ
เนี่ยมาซิมั้งค่ะแม่
เดี๋ยวมาซิม
กำลังนี่
ซิมเราก็ให้กินแล้วค่ะ
กำลังออกนอหลาย
กำลังออกนอค่ะ
คือแล้วตายใครแล้วเลิศ
กินแล้วตายขายแล้ว
ไผ่บงหวานเพชรน้ำผึ้งตัวนี้ เอามาตำคือตำบักหุ่งนี่ค่ะใส่มีดอยู่ใส่ มีดน้อยๆไหม
สามีขันเบิ้งกับขายของผู้เดียวเด้อ
สามีบ่เบิ่งหรอ
สามีไปเต้นเป็นนางหนาเชงอย่างจริงลูกมัน
ใส่แว่นดำคอ
เนี่ยติดอันนั้นหรือใด
ให้กูขายอยู่คนเดียว
ให้ขวดหนึ่งเหมือนแรงเศร้าเลย ขายอยู่คนเดียว
เอามาขึ้นเอาเรื่องมาขึ้นเนี่ย
ซื้อไอติมมา
เอา
กูน้อมสืดบอกเขาไปกินเขาอิ่ม
เอาซิมเบิ่ง
บ่
ให้อันน้อยก็มั้ง เอาไหม ซิม
อืม
เออซิม
กินสองเทียนละใกล้บ้านกินสองเทียนละ
เขาต้องเฮ็ดทาแบบ
อืม
ไม่ตายฮะ
บ่ต้องแกะ
แซ่บไปเลยค่ะ หวาน หวานกรอบ
ไปมากินอีกนะมันแซ่บให้หมอ
หวานกรอบเหมือนทุเรียนเลยค่ะ
เนี่ยเอามาย่ำน่ะเอามาตำคือตำบักหุ่ง
เป็นตะตำแซ่บด้วยดอก
ไม่ขมไม่ขิวไม่หินเลยค่ะ
หน่อไม้สด
มันหวานเลยแซ่บ
ไม่ขมอ่ะ
แบบแซ่บ
จ้าขอบคุณมากค่ะ
ต่อไปซื้อได้นะคะเดี๋ยวจะลงขายค่ะ ติดต่อได้
เปิดเสา
เด้อจ้าทำงานบ้านแป๊บค่ะ ขอบคุณมากๆจ้าที่มาเป็นกำลังใจให้ค่ะ
มาขายใช่
ขอบคุณหลายๆนะจ้า
ๆโลหกสิบบาทนาสวน
นาสวนบ้านนี้ค่ะ
แซ่บบ่แซ่บเด้
บางสวน
เขาหลงมาย่ำบ่ลวกบ่ย่ำ
มาย่
ย่ำนี่คือ
แกงนี่เขาก็แกงสดเลยเขาแกงคือว่าแกงน้ำอื่นเราก็สาปนี้ลงไป
ย่ำใช่อย่างค่ะ
ย่ำ
ำน้ำคือยังน้ำพวก
เฮ็ดคือตำบักหุ่งหรือมั้ง
ก็มันแสบอยู่บ่ขมบ่อย่างนี้
อืม
ไม่ขมไม่หิวไม่หิวจริงๆค่ะหกสิบบาทราคาหน้าสวนนะคะกิโลหนึ่ง แต่ถ้าปีหน้าอาจจะขึ้นนิดนึงค่ะ
ตอนนี้ขายของละ
กินหมดแล้วค่ะ
ขา Channel
ปีปีนี้มีผู้มาลักผู้ผู้มาลักเริ่มเสียมพร้อม
ค่ะ
เอาอีหลีบ่
ปีเดี๋ยวผู้มาลัก
ภูผา Channel
แม่ก็ไปได้บักข้าวว่ามันมีอันนี้บ่บู
สวนได้หลายมีคนมาหลาย
ปล่อยฝน
เอาลูกซิมึงเนาะ
ปลายฝนคนสวัสดีผู้ซื้อปลายฝน
เงามัน
แม่ต้อยเอาต้นมันอยู่บ่
ตอยมันอยู่ต้นแต่มันตันน้ำบ่คุ้ยเลยมันมีแต่พอ
แม่ว่าอยู่ข้างล่างมันเน่าอ่ะ
นั่นเลียว แม่ต้อยเอาได้สี่หน่วยลงมาอันมาเตนี่หาหน่วยแต่ธรรมดาน้ำมันเต็ม
ไปถือถือ สักคนเหรอ
สาม
เองบ่เฮาเขย่าบ่ติงเด้
สามร้อย
นะแม่น้ำมันหลายได้แม่ตัวหลังมา
บ่ ขนาดว่าน้ำมันบ่แซ่บ
เอามาย่ำแล้วก็เอามาเฮ็ด เฮ็ดน้ำน้ำปั้นเนี่ย
น้ำปั้น
ใช่
น้ำปั่น
อืม
น้ำไผ่น้ำปั่น
ให้เป็นเจ้าแรกเลย
ขมมาไหม
บอ
อืม
เอามาตำ
ไม่ขมจริงๆนะคะมันเบิร์ดละไม่ใช่
บ่หนูน้ำปั่นบ่คือดอกมันต้องไปยำ
อันนี้ไม่ได้รีวิวให้เจ้าของสวนหรือว่าอะไรนะคะไม่มีส่วนได้ส่วนเสียเลยค่ะ
ยำหน่อไม้ เขาต้องไปยำ
แต่มันไม่ขมจริงๆอะ
ยำหน่อไม้สดมันสิแซ่บอืม
มันเป็น ไทยกินดิบ
เป็น
สวนอะไรนะบาท เราต้องบอกชื่อสวนไง
สวนปลา
ไล่น้องบาทไล่แม่น้องบาท
ไผ่
ส่วนแม่น้องบาส
สวนเกษตรแม่น้องบาส
เอา
สวน
มาไหม
ส่วนป้าแตน
อยากเป็นป้าแตนมันออกมาขอโทษแล้ว
บ่
ที่มันร้องเพลงอยากเป็นป้าแตน
ไผ่
มันออกมาเหรอบ่ลูก
อีหยังเหรอมันออกมาขอโทษแล้ว
อีใดอีดา
มันร้อง
สาว
บอที่มันร้องเพลงอยากเป็นป้าแตนนะ
สาวภูอหย่าง
เอามาขอโทษอีหยังหั่นนะ
อืม
หามันมาขอโทษอีหยัง
ก็มาลองเพลงบ่อยากเป็นป้าแตน
เอา
เห็นว่าตักมาหลายๆกับบ่กินมัน อิ่มแล้ว เอานั่งมามาหมดแล้ว
นานา
ว่ามันสวัสดี
สวัสดีค่ะ นานาสวัสดีค่ะ นานาสวัสดีก่อน
เอาไปจ้าไก่เนาะ
สวัสดีก่อนสวัสดีโอ้ยนี่นี่ลูกสวัสดีตรงโทรศัพท์เร็ว
ลองดูลูก
ตรงนี้
โอ้ยเจ้ายังขายอะ
หนูนนสวัสดีตรงนู้นเร็วสวัสดีค่ะ นาน หนูชื่ออะไรคะ
หนูชื่ออะไรคะ
พูดแรงๆอย่าอมลิ้น
นานา
สวัสดีค่ะนันสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะเร็ว
ชื่อเกาหลีหน่อยค่ะ เกาหลีหนูชื่ออะไรคะ
เอาผู้บ่าวคนเต็มกูสวัสดีกล้องไหนลูกหน่อย สวัสดีค่ะ
ผู้บ่าวแขววอง
อ้าวจะโอ้ยคือแขวคือไปยังสีดำได้ดำดี
ไปใส่ละวันเนี่ย
ได้เลย
เสียงหาย
เรียบร้อย
เน็ตเสีย
เน็ตแม่ ลูกลาไปยังลูกลาไม่ได้ตกใจ
ไม่เผ็ด
เพชร
เยี่ยงก่อน
ไม่ไม่เผ็ด
กินกับน้องใหม่
บ้านยังไหนบ้านยังไหนยอม
กินกับน้องใหม่เผ็ดด้วย
แต่เผ็ดนี่น้ำใหม่แห้งเผ็ดไปน้ำ
แน็ก
อืม
ไม่หรอกไม่ใช่แต่ห่วงยาง
หนูเอาแก้วมาปิดหน่อยนะลูก
นะ
กินอีกไหมบาน
เผ็ดอัน
แอปเปิ้ลมันขายเปิดทอง
มันสิมาถือตายังถือว่าใดเราพูดถือปวดแขนว่าดี ยัง
มาแต่มือ อืม
เอาสวัสดีได้แล้วลูกเอ้ย
ไปไล่สดตอนไปเลยน้ำ
เดี๋ยวจักหน้อยนี่สิมาทายไหมเด้อค่ะจะได้สิ อัปเดตไหม
สวัสดีค่ะ
แล้วค่ะ สวัสดีค่ะเร็วบ๊ายบายสวัสดีค่ะแล้ว
สวัสดีค่ะก่อน สวัสดีค่ะ ขอบคุณนะคะ
แม่น้องบาสสวัสดีค่ะ
เอาจิ้มสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
อีหลาสวัสดีค่ะก็อีหลาสวัสดีค่ะ
ขอบใจมากด้วยจ้า ขอบคุณมากมากๆค่ะ ที่มาให้กำลังใจจ้า
แล้วพบกับสาวเกาหลีใหม่นะคะ
น้องลูกลาน้ำจิ้มออกทั้งขางแล้วแม่ว่างับปาก มาแท่งตาแม่ดอก